คนซึ่งอยู่กับครูบาอาจารย์นะมีครูบาอาจารย์แล้วเข้าไปเรียนเข้าไปศึกษา แล้วลงมือปฏิบัติให้จริงจัง พอไม่มีครูบาอาจารย์แล้วก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เหมือนเด็กที่แข็งแรง แรกๆนอนแบเบาะอยู่ แล้วก็ลุกพลิกตัวได้ พลิกตัวได้ก็ขึ้นคลานได้ ขึ้นเดินได้ ทีแรกก็เดินได้เอง พอเดินเป็นแล้วไม่อยากเดินแล้วอยากให้คนอื่นอุ้มแล้ว เด็กอย่างนั้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะเหมือนเด็ก ที่ช่วยตัวเองได้นักปฏิบัติก็แบบเดียวกัน อยู่กับครูบาอาจารย์ว่าไม่มีครูบาอาจารย์นะ ต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้